สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับหนึ่งในเคล็ดลับง่ายๆที่หลายคนมักมองข้ามแต่กลับมีประโยชน์อย่างมหาศาลต่อสุขภาพโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลหัวใจความดันโลหิตและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยไม่ต้องใช้เวลาเยอะหรืออุปกรณ์ราคาแพง คุณเคยรู้สึกไหมคะว่ายิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อยง่ายหายใจติดขัด หรือแม้กระทั่งลุกจากเก้าอี้ก็กลายเป็นเรื่องยากหากคุณกำลังเผชิญกับปัญหาเหล่านี้อย่าเพิ่งรีบถอดใจเพราะวันนี้เรามีเทคนิคดีๆที่จะช่วยฟื้นฟูพละกำลังเพิ่มความแข็งแรงและเสริมสร้างสุขภาพหัวใจให้คุณรู้สึกสดชื่นอีกครั้งด้วยการออกกำลังกายที่ง่ายแสนง่ายสามารถทำได้ที่บ้านไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไม่ต้องเสียเงินเข้ายิมและที่สำคัญที่สุดคือปลอดภัยต่อข้อต่อและกระดูกของคุณ หลายคนอาจจะคิดว่าแค่การขยับตัวเล็กๆน้อยๆจะช่วยอะไรได้จริงหรือไม่แต่เชื่อเถอะค่ะเพียงแค่วันละไม่กี่นาทีการเคลื่อนไหวง่ายๆเหล่านี้สามารถช่วยให้คุณมีแรงมากขึ้นหายใจได้เต็มปอดและใช้ชีวิต ในแต่ละวันได้อย่างมั่นใจมากขึ้นคุณพร้อมหรือยังคะที่จะเริ่มต้นดูแลสุขภาพของตัวเองในแบบง่ายๆที่ทุกคนทำได้ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่ไม่ใช่การออกกำลังกายแบบทรมานตัวเองทั่วไปที่ทำให้คุณเหนื่อยล้าหรือปวดเมื่อยแต่นี่คือการเคลื่อนไหวที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ทำงานสอดคล้องกับร่างกายของคุณไม่ใช่ฝืนมันและที่ดีที่สุดคือคุณไม่ต้องสมัครสมาชิกฟิตเนสไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงหรือแม้แต่เดินออกนอกประตูบ้านแต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันลองคิดดูสิครับถ้าผมบอกว่าท่าแรกนี้สามารถลดความดันโลหิตได้ถึงสิบคะแนนหรือมากกว่านั้นคุณจะเชื่อไหม รอติดตามให้ดีเพราะผมกำลังจะสอนคุณอย่างละเอียดพร้อมอีกสี่ท่าที่จะเปลี่ยนสุขภาพของคุณได้อย่างสิ้นเชิง พร้อมหรือยังครับที่จะควบคุมสุขภาพหัวใจและทำให้รู้สึกอ่อนเยาว์อีกครั้งมาเริ่มกันที่ท่าแรกนั่นคือท่ายกขาท่ายกขาดูเหมือนง่ายๆเพียงแค่นั่งหรือเอนตัวแล้วยกขาขึ้นช้าๆแต่ผลลัพธ์ทรงพลังต่อระบบสำคัญในร่างกายช่วยดูแลสุขภาพหัวใจและปรับความดันโลหิตให้สมดุลเพราะกล้ามเนื้อขาของคุณคือกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดและเมื่อมีการเคลื่อนไหวพวกมันจะทำหน้าที่เหมือนปั๊มช่วยส่งเลือดกลับสู่หัวใจ การไหลเวียนที่ดีนี้มีประโยชน์โดยเฉพาะกับผู้ที่นั่งนานหรือลดการไหลเวียนโลหิตช่วงล่างพออายุเกินเจ็ดสิบหลายคนมักนั่งมากขึ้นหากเลือดนิ่งในขานานเกินไปอาจบวมเหนื่อยง่ายและความดันสูงขึ้นได้การยกขาช่วยกระตุ้นน่องต้นขาและสะโพกฟื้นฟูกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ที่ช่วยสนับสนุนสุขภาพหัวใจของคุณ ข้อดีของท่านี้คือทำได้ง่ายในชีวิตประจำวันขณะดูทีวีรอน้ำเดือด หรือก่อนนอนที่ขอบเตียงแค่ยกขาขึ้นช้าๆค้างไว้แล้วลดลงอย่างควบคุมสลับขาไปเรื่อยๆหายใจสม่ำเสมอท่านี้ส่งสัญญาณให้ระบบประสาทรับรู้ว่าทุกอย่างเรียบร้อยส่งผลลดความเครียดทั้งร่างกายและจิตใจงานวิจัยพบว่าการเคลื่อนไหวเป็นจังหวะแบบนี้ช่วยให้จิตใจสงบ ที่น่าทึ่งคือมีข้อดีทางจิตใจด้วยผู้สูงอายุหลายคนที่ทำท่านี้ยืนยันว่ารู้สึกควบคุมสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้นเช่นผมรู้จักคุณยายสมศรีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีที่กลัวเดินไปตลาดมานานแต่หลังทำท่ายกขาแค่สามสัปดาห์เธอจับราวบันไดเบาลงก้าวเดินมั่นคงขึ้นเธอบอกว่ารู้สึกไม่เปราะบางอีกต่อไปความมั่นใจใหม่นี้สำคัญกว่าที่คิดท่านี้ย้ำเตือนถึงความเป็นอิสระดูแลหัวใจความดันและการไหลเวียน จำไว้นะครับเมื่อคิดว่าแค่ยกขาคุณกำลังเสริมรากฐานสำคัญที่ส่งผลต่อทั้งร่างกาย หากบทความนี้เป็นประโยชน์แสดงความเห็นด้านล่างเลยครับและถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยครับการสนับสนุนของคุณทำให้เราทำวิดีโอสุขภาพดีๆต่อไปได้ ถ้าลุกนั่งจากเก้าอี้แม้จะดูง่ายแต่สำคัญต่อกล้ามเนื้อขาและสะโพกทำให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงซึ่งเปรียบเหมือนหัวใจอีกดวงช่วยส่งเลือดกลับหัวใจลดความดันและความเสี่ยงลิ่มเลือดในขาโดยเฉพาะผู้สูงวัยที่เคลื่อนไหวน้อยการศึกษาจากวารสาร Journal of Applied Physiology พบว่าการกระตุ้นกล้ามเนื้อขนาดใหญ่เพิ่มการไหลเวียนและสุขภาพหัวใจ ไม่ต้องเคลื่อนไหวซับซ้อนแค่ลุกจากเก้าอี้อย่างช้าๆก็ได้ผลใช้ต้นขาสะโพกและแกนกลางลำตัวช่วยปรับน้ำตาลในเลือดเพิ่มความยืดหยุ่นหลอดเลือดลดโอกาสความดันสูงและภาระหัวใจวารสาร American Heart Association พบว่าการออกกำลังกายปานกลางสม่ำเสมอช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นป้องกันความดันสูง นอกจากนี้ท่านี้ช่วยเสริมความมั่นใจโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มักกลัวหกล้มแค่ลุกจากเก้าอี้โดยไม่ต้องพยุงตัวคุณกำลังส่งสัญญาณถึงร่างกายและจิตใจว่าคุณยังทำได้นักวิจัยจาก Journal of Aging and Physical Activity ชี้ว่าความสามารถดูแลตัวเองลดความเสี่ยงซึมเศร้าและเพิ่มคุณภาพชีวิต ผมนึกถึงคุณป้าปัดมาวัย แปดสิบสอง ปีจากเชียงใหม่เริ่มทำท่านี้แค่ ห้า ครั้งต่อวันช่วงแรกเจ็บเข่า ต้องพยุงแต่หลังสามสัปดาห์สามารถทำได้ สิบ ครั้งโดยไม่ใช้มือและหมอยืนยันว่าชีพจรพักลดลงการเดินมั่นคงขึ้นนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือความแข็งแรงที่กลับคืนมา งานวิจัยจาก Clinical Interventions in Aging ยืนยันว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงสัมพันธ์กับการล้มน้อยลงและความสามารถในการทำกิจกรรมเพิ่มขึ้นหากคุณเห็นด้วยแสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับยังไม่ได้กดติดตามฝากทำด้วยครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสุขภาพดีๆแบบนี้ ถ้าต่อไปการเดินเร็วอาจดูง่ายแต่สำหรับคนวัย หกสิบเจ็ดสิบ ปีขึ้นไปการเดินเร็วช่วยดูแลหัวใจและความดันโลหิตได้ดีเดินเร็วพอให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นนิดหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นเหนื่อยมากแค่ สามสิบ นาทีต่อวันก็ลดความดันซิสโตลิกได้ถึง สิบ จุดลดจำนวนยาที่ต้องกินลดการไปหาหมอ และยังช่วยให้มีอิสระมากขึ้นนอกจากนี้การเดินยังดีต่อจิตใจช่วยลดความเครียดซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่มองไม่เห็นของปัญหาหัวใจขณะคุณเดินเล่นรอบหมู่บ้านหรือสวนสาธารณะคุณไม่ได้แค่ออกกำลังกายร่างกายแต่ยังปลอบประโลมจิตใจของตัวเองด้วยความผ่อนคลายนี้ช่วยลดความเครียดสะสมที่ทำให้ความดันโลหิตสูงแม้ในช่วงเวลาที่ควรพักผ่อนอีกข้อดีที่มักถูกมองข้ามคือการเดินกับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสเพื่อนบ้านหรือสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมระหว่างเดินช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วย ความเหงาถูกแทนที่ด้วยมิตรภาพและการเคลื่อนไหวตัวอย่างเช่นคุณวีรพล จากนครราชสีมาวัย เจ็ดสิบแปด ปีเริ่มเดินทุกเช้าหลังอาหารเช้าตอนเริ่มต้นมันยากมากขาเจ็บ และรู้สึกสงสัยว่ามันจะได้ผลหรือไม่แต่หลังจากเพียงสองสัปดาห์เขากลับรู้สึกว่ายืนได้นานขึ้นและหมอก็รายงานว่าค่าต่างๆดีขึ้นความสม่ำเสมอคือหัวใจสำคัญไม่ต้องเดินไกลแต่ต้องเดินทุกวันผลลัพธ์จะเห็นได้ชัดในเวลาไม่นานเมื่อพูดถึงการออกกำลังกายหลังอายุ เจ็ดสิบ หลายคนมักนึกถึงลู่วิ่งหรือเครื่องออกกำลังกายที่ยุ่งยาก ซึ่งดูเหมือนจะลงโทษร่างกายมากกว่าจะช่วยแต่ความจริงการเดินเร็วการเดินอย่างตั้งใจคือวิธีที่ง่าย และถูกมองข้ามในการเสริมสร้างสุขภาพ โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ราคาแพงค่าสมาชิกฟิตเนส หรือเทรนเนอร์แค่รองเท้าคู่หนึ่ง และการตัดสินใจเริ่มต้นก็เพียงพอถ้าวิดพื้นกับกำแพงก็เช่นกันหลายคนมองข้ามเพราะมันดูง่ายเกินไปแต่นั่นแหละคือเหตุผลที่มันเหมาะกับผู้สูงวัยที่ต้องการดูแลหัวใจโดยไม่ เพิ่มแรงกดต่อข้อต่อจุดสำคัญ ไม่ใช่ความยากแต่คือสิ่งที่มันช่วยกระตุ้นเมื่อคุณดันตัวออกจากกำแพงกล้ามเนื้อหน้าอกแขนไหล่และหลังส่วนบนจะทำงานที่สำคัญคือช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตไปยังส่วนบนของร่างกายรวมถึงหัวใจทุกครั้งที่คุณดันกำแพงคุณช่วยให้หลอดเลือดแดงยืดหยุ่นมากขึ้น การเคลื่อนไหวซ้ำๆแบบนี้ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น ลดความเสี่ยงความดันพุ่งเฉียบพลันลดความเสี่ยงหัวใจวาย โดยเฉพาะในวัย เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ปี งานวิจัยจากวารสาร Journal of Hypertension ระบุว่าแม้เพียงวันละ สิบ นาทีกับการออกกำลังกายแบบต้านแรงเบาๆ เช่นนี้ก็ช่วยควบคุมค่าความดันตัวบนได้ดีอีกข้อดีคือช่วยรีเซ็ตสภาพจิตใจ ถ้าดันกำแพงทำให้ยืนตัวตรงมองไปข้างหน้าท่าทางดีขึ้นช่องงอกเปิดกว้างหายใจลึกขึ้นเลือดลมไหลเวียนดีพลังงานเพิ่มความเครียดลดลง ซึ่งสองอย่างนี้เป็นปัจจัยสำคัญของสุขภาพหัวใจนอกจากนี้ท่าทางที่ดีทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉงตวนใจว่า เรายังแข็งแรงไม่ได้ห่อเหี่ยวหรือโค้งงอ ตัวอย่างเช่นคุณวิชาญอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเคยผ่าตัดบายพาสสามเส้น เมื่อ สิบ ปีก่อนเขาเริ่มดันกำแพงระหว่างแปรงฟัน เริ่มจากวันละ สิบ ครั้งปัจจุบันทำได้ สามสิบ ครั้งขณะดูข่าว เขารายงานว่าทรงตัวดีขึ้นลดปริมาณยาลดความดันโลหิตนอนหลับสบายขึ้นในเวลากลางคืนนี่คือผลลัพธ์ของความพยายามเล็กๆ ที่สม่ำเสมอ โดยไม่ต้องเข้าฟิตเนส หรือใช้อุปกรณ์ ราคาแพงแค่กำแพงหนึ่งด้านและความตั้งใจ งานวิจัยจากสมาคมโรคหัวใจอเมริกัน American Heart Association ยังสนับสนุนว่าการออกกำลังกายแบบต้านแรงไม่เพียงดีต่อหัวใจแต่ยังช่วยยืดอายุขัย โดยเฉพาะในผู้สูงวัยนี่หมายความว่าถ้าดันกำแพงไม่ใช่แค่การออกกำลังกายธรรมดาแต่มันคือหนึ่งในวิธีที่อ่อนโยนที่สุดแต่ทรงพลังที่สุดที่คุณสามารถมอบให้กับร่างกายของคุณเอง ศักยภาพในการสร้างสุขภาพที่ดีอย่างต่อเนื่องการวิดพื้นกับผนังอาจดูเหมือนง่าย แต่สำหรับผู้สูงวัยกลับเป็นการออกกำลังกายที่สมดุลระหว่างการสร้างความแข็งแรงและความปลอดภัยไม่เหมือนการวิดพื้นที่ทำบนพื้นการวิดพื้นกับผนังช่วยลดแรงกดบนข้อมือไหล่และหลังส่วนล่างทว่าถ้าออกกำลังกายนี้ยังช่วยให้กล้ามเนื้อส่วนบนได้เคลื่อนไหวอย่างเหมาะสม ซึ่งจำเป็นต่อการรักษาความแข็งแรงและสุขภาพหัวใจกล้ามเนื้อหน้าอกไหล่และแขนมีความสำคัญต่อสุขภาพหัวใจมากกว่าที่คิดเมื่อคุณได้ใช้งานกล้ามเนื้อเหล่านี้ การไหลเวียนของเลือดจะดีขึ้นและออกซิเจนจะถูกส่งไปทั่วร่างกายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยควบคุมความดันโลหิต และทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้อย่างราบรื่นการวิดพื้นกับผนังเป็นการฝึกแรงต้านที่นุ่มนวลและได้ผลดีต่อหัวใจที่มีอายุมากขึ้น วิธีการทำวิดพื้นกับผนังคือยืนห่างจากผนังในระยะพอดีกับแขนเหยียดตรงวางมือแนบกับผนังในระดับไหล่ค่อยๆงอข้อศอกให้หน้าอกเข้าใกล้ผนังแล้วผลักตัวกลับการเคลื่อนไหวที่ช้าและควบคุมได้คือกุญแจสำคัญ เพราะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อโดยไม่กดดันข้อต่อหากขาดแรงจูงใจ ลองทำวิดพื้นกับผนังขณะกำลังแปรงฟัน หรือรอน้ำชาเพียงวันละ ห้าถึงสิบ ครั้งไม่กี่เซต ก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงความมั่นใจ และความสามารถในการหายใจได้ลองดูตัวอย่างจากลุงธนพล วัย เจ็ดสิบสี่ ปีที่แบ่งปันประสบการณ์การวิดพื้นกับผนังแรก เริ่มเขาคิดว่ามันไร้ประโยชน์แต่กลับพบว่าร่างกายดีขึ้นชัดเจนลุงธนพลบอกว่าสามารถหิ้วของจากตลาดได้สบายหายใจได้ลึกขึ้นและรู้สึก ว่าหน้าอกโล่งขึ้นการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดจากเวทมนต์แต่เป็นผลจากการเสริมสร้างกล้ามเนื้อการไหลเวียนออกซิเจนและระบบไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้นด้านจิตใจการออกกำลังกายง่ายๆแบบนี้ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในพละกำลังที่เหลืออยู่ซึ่งมีผลต่อชีวิตในหลายด้านทั้งวิธีการลุกจากเตียงวิธีพูดคุยและการใช้ชีวิตในแต่ละวันถ้าคุณเคยรู้สึกว่าแขนอ่อนแรงหรือรู้สึกตัวเองซึมอยู่กับเก้าอี้จงจำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณวิดพื้นกับผนังคือการยืนหยัดไม่เพียงแค่กับความอ่อนแอแต่ ยังต่อต้านแนวคิดที่ว่าความชราเท่ากับการเสื่อมถอยด้วยการเคลื่อนไหวเมื่ออายุมากไม่ใช่สิ่งที่ควรละทิ้งแต่เป็นสิ่งสำคัญที่จะปกป้องร่างกายที่พาคุณผ่านชีวิตมายาวนานการออกกำลังกายที่ดูเหมือนเล็กน้อยนี้อาจดูไม่มีความสำคัญในสายตาใครบางคนแต่ความจริงแล้วสำคัญต่อการรักษาสุขภาพหัวใจความดันและพลังงานในร่างกายโดยไม่ต้องใช้ฟิตเนสอุปกรณ์ราคาแพงหรือเวลามากมายแค่ร่างกายลมหายใจและความตั้งใจเท่านั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอทุกก้าวเดินทุกการยืดเหยียดร่างกายจะจดจำและตอบแทนคุณเสมอ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จากช่องฉลาดในวัยชราจนจบเข้าวันนี้เราได้เรียนรู้เคล็ดลับง่ายๆที่หลายคนอาจมองข้ามไปแต่กลับส่งผลดีอย่างมหาศาลต่อสุขภาพของเราโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลหัวใจความดันโลหิตและกล้ามเนื้อให้แข็งแรงโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงหรือเวลาเยอะ ฮ่าฮ่า อยากถามทุกคนว่าหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างคะมีเทคนิคหรือท่าออกกำลังกายไหนที่คุณรู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองและคิดว่าจะนำไปลองปฏิบัติในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ ลองเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะเพราะเราชอบอ่านความคิดเห็นดีๆจากผู้ชมทุกคนและอยากรู้ว่าท่าไหนที่ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นสดชื่นขึ้นหรือมีกำลังใจในการดูแลสุขภาพมากขึ้น หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และรู้สึกว่ามันมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องฉลาดในวัยชราและถ้าคุณกำลังชมจากช่อง Salud de los Ancianos อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างและบอกเราว่าสิ่งใดที่คุณได้เรียนรู้และจะนำไปปฏิบัติจริงและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos ด้วยนะคะ